สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุหมองสุบอนนะครับ และสวัสดีนานานักตกปลาทุกคนทุกคนนะครับ นี่ผมยุทธคนบาเบ็ดออกมาหาที่ป่าคือเราครับ กะ เวลานะครับประมาณสี่โมงแรงครับสี่โมงหน่อยๆผมถือว่าค่ำแห้งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงใกล้สิหนาวแล้วครับ มันสิเบิดฝนแล้ว เช้าผมก็มาหม้องนี้แหล้วครับ แต่ว่า กัดอยู่แต่ผมมันวัดบ่ทันนะครับ กัดแบบแห้งนี่แหละคือสิใส่โล่อยู่ครับ เพราะว่า เบิ่งจากการด้านน้ำขึ้นมากัดนะ ครับ เดี๋ยวพอกันครับ กัดอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเอาบ่อยู่ครับ กัดแบบระแวงครับมันเลยบ่อยู่ กัดบ่ตั้งใจกัดครับ